เป็นอาสาองค์กรที่ว่าทำให้กับครอบครัวเราค่ะ สวัสดีค่ะณัฐมนต์สุภาพค่ะ ปัจจุบันประกอบด้วยธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะที่ท่านให้โอกาสกับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนเรานำผู้เข้าร่วมโครงการเรือเยาวชน เอเชียอาคเนย์ครั้งที่ 48 ปี 2567 เข้ารับฟังโอวาทก่อนที่เข้าร่วมโครงการ เรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์ณประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ค่ะ สัมพันธ์และส่งเสริมมิตรภาพความเข้าใจอันดีระหว่างกัน ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านต่างๆ อาทิ ด้านวัฒนธรรม ด้านวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ผ่านการประกอบกิจกรรมที่มีความหลากหลาย ซึ่งส่งผลต่อให้เยาวชนนั้น ได้มีโลกทัศน์ที่กว้างไกลเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อประเทศชาติ รวมทั้งเกิดเครือข่ายเยาวชน และเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในความร่วมมือระหว่างประเทศอีกด้วย ในส่วนของการดำเนินงานโครงการประเทศญี่ปุ่น รัฐบาลของประเทศที่เข้าร่วมโครงการได้มีข้อตกลงร่วมกันในการดำเนินการโครงการโดยรัฐบาลญี่ปุ่น เป็นผู้รับผิดชอบหลัก และรัฐบาลประเทศสมาชิกอาเซียน ให้ความร่วมมือในการดำเนินการโครงการอย่างเต็มความสามารถ จนถึงปัจจุบัน รวม 48 ปี มีเยาวชนเราเข้าร่วมโครงการมากกว่า 1,300 คน และได้รวมกันเป็น สมาคมเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์ประเทศไทย เพื่อทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมสำหรับการดำเนินการในปีนี้เป็นครั้งที่ 48 ของการดำเนินการโครงการโดยกำหนดให้ประเทศสมาชิกอาเซียน รวม 9 ประเทศ ยกเว้นเมียนมาที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ส่งเยาวชนประเทศละ 15 คน เยาวชนจากประเทศญี่ปุ่นจำนวน 20 คน และมีเยาวชนจากประเทศติมอร์เลสเต เข้าร่วมสังเกตการณ์อีกจำนวน 2 คน หัวหน้าคณะประเทศละ 1 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 168 คน เข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 4 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2567 รวมจำนวน 39 วัน ณ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศเวียดนาม โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้มีรูปแบบของการดำเนินการดังนี้ 1 คือการคัดเลือกเยาวชน ให้เป็นหัวหน้าคณะเยาวชน จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรา 1 คน 2 คัดเลือกข้าราชการหรือพนักงานราชการของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขาคณะจำนวน 1 คน 3 คัดเลือกเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการ จากผู้สมัครที่มีอายุ 18-30 ปีบริบูรณ์ รวม 131 คนจากทั่วประเทศ คัดเหลือให้เหลือจำนวน 14 คน เข้าร่วมโครงการ 4 จัดอบรมเสริมสร้างความรู้เตรียมความพร้อม เข้าร่วมโครงการจำนวน 2 ครั้ง ในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ ฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ท่านได้กรุณากล่าวมอบโอวาทและมอบเข็มเครื่องหมาย เยาวชนพระราชทานให้กับหัวหน้าคณะ เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการเดินทางเข้าร่วมโครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์ ครั้งที่ 18 ประจำปี 2017 เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
การเป็นคนที่จะต้องรับรู้ถึง เหตุการณ์ global event ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมเชื่อว่าเมื่อทุกคนได้มีโอกาสไปอยู่ในเรือลำนี้แล้วเนี่ย คงจะได้รู้สึกถึง ความ เรียกว่าความเล็กของเราว่า เราเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ global community เท่านั้นเอง บางคนเวลาอยู่ในประเทศไทยก็จะ เป็นคนนั้นเป็นคนนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเวลาผมไปต่างประเทศ เพราะว่า เวลาอยู่ประเทศไทยก็จะบอกว่าโอ๊ยรัฐมนตรีนั่นรัฐมนตรีนี่ นะครับ แต่เวลาไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ทุกคนก็เหมือนกันหมด เป็นคนคนหนึ่ง another citizen of the world แล้วก็ ความสามารถศักยภาพของเรานี่แหละที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะอยู่จุดยืนจุดไหน บนเรือลำนี้นะครับ การที่พวกเราได้มีโอกาสไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยมาจากหลายสาขาอาชีพนะครับ มีคุณหมอเป็นยังไม่ใช่คุณหมอต้องเป็นว่าที่หรือว่าที่ครับ ยังไม่ใช่หมอโชนนะ ดูด็อกเตอร์ มาจากหลาย background นะครับทั้งภาคราชการ รัฐวิสาหกิจ นักศึกษา นะครับหลายสาขาเหลือเกิน เมื่อสักครู่มีน้องซากุระโกะใช่ไหมครับ ที่เรียนสายสิ่งแวดล้อม นะครับบอกว่าถ้าผมเลือกเรียนใหม่ได้ ผมคงไม่เรียนวิศวะเครื่องกลหรอกผมคงจะไปเรียนสายสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน เพราะว่า วันนี้สิ่งที่เรากำลังเจอทั่วโลกเหมือนกัน นอกจากเรื่อง geopolitics แล้ว นะครับ ก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้แหละที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วก็พวกเราทุกคน จะเป็นคนที่มารับภาระ ในการที่จะมาแก้ไขแล้วก็มาปรับปรุงมาปรับตัวเองให้เข้าอยู่กับสถานการณ์ได้ ถ้าใครได้ดูข่าวเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาที่สเปนนะครับ ฝนตกลงมาภายใน 8 ชั่วโมง เท่ากับฝนตกที่สเปนทั้งปี นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวคงจะได้พูดคุยกันเวลาอยู่ในเรือว่าประเทศเธอเป็นอย่างไร ประเทศฉันเป็นอย่างไรนะครับ เราจะได้เห็นครับว่า บางครั้งที่เวลาเรา บริโภคหรือเสพ ข่าวข้อมูลต่างๆ บนออนไลน์นั้นเนี่ย บางคนก็จะชอบว่าประเทศไทยอย่างนี้ประเทศไทยอย่างนั้น ได้ลองไปคุยดูว่า แล้วประเทศคุณเป็นยังไง ไอ้ที่มีคนบ่นหลายคนบ่นว่าแหมบ้านฉันมันไม่ดีอย่างนั้นรับประกันได้เราก็จะได้ยินบ้านอื่นเมืองอื่นเขาบ่นเหมือนกันว่าโอ้ยบ้านฉันนะอินโดบ้านฉันมันอย่างนี้ฟิลิปปินส์บ้านฉันมันอย่างนั้นสรุปแล้วไม่มีใครชมประเทศตัวเองเลยว่าดีสักคน วันนี้ถึงเวลาที่เราจะได้ไปดูของประเทศอื่นไปฟังด้วยหูของตัวเองไปเจอกับคนก็บอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าหนึ่งมือคลำเราจะได้ไปสัมผัสกับคนที่มาจากอีก11ทั้งหมด11ประเทศใช่ไหมครับ ได้ไปเจอเพื่อนๆอีก10ประเทศแล้วไปดูว่าไอ้ของเขาที่ว่าเขาไม่ดีเนี่ย นะครับหรือไอ้ของเราที่เราว่าไม่ดีเนี่ยมันดีกว่าเขาตรงไหน แล้วเราจะได้ข้อสรุปที่ว่าท้ายที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรดีร้อย มันไม่มีอะไรที่ไม่ดีร้อย สำคัญอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมอง ที่จุดดีหรือจุดไม่ดีแล้วเราจะพัฒนาจากนี้ไปอย่างไร น้องๆทุกคนที่กำลังจะขึ้นเรือ จะได้เห็นถึงการที่อยู่ร่วมกันของ global citizen แล้วก็จะได้ตระหนักนะครับว่าการที่เรือลำหนึ่งมันจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันคงจะไม่ใช่ใช้แค่คนคนเดียว มันต้องใช้องคาพยพ ก็เข้าท่าดีที่ญี่ปุ่นใช้เรือ นะครับเพราะมันก็เปรียบเสมือนเวลายิ่งเมืองไทยเนี่ยอย่างเวลาเปรียบรัฐบาลก็เหมือนรัฐนาวา จะพาเรือลำนี้ไปทางไหน ประเทศเราก็เป็น เหมือนเรืออีกลำหนึ่ง ที่ทุกคนเนี่ย ที่อาศัยอยู่ในเรือลำเนี้ย มาจากหลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายเชื้อชาติหลากหลาย background แล้วก็จะมานั่งคิดกันว่าแล้วเราจะพาเรือลำนี้ไปในทิศทางไหนแน่นอนเรือลำหนึ่งจะต้องมีหางเสือ ถ้าเรือไม่มีหางเสือมันก็ไปไม่มีทิศทาง หางเสือนั้นเปรียบเสมือน คนรุ่นก่อนๆ Gen X น้องๆก็จะเป็น Gen Y หรือ Gen Z Gen Z แล้วเนาะตายแล้วผมสอง skip 2 Gen แล้วเหรอเนี่ย นะครับ รุ่น Gen X Gen Baby Boomer Gen Silent นั่นคือหางเสือของเรือที่ steering หรือว่าพัดพาจนเรือมาถึงจุดจุดหนึ่งได้แต่การที่เรือจะเดินไปข้างหน้าได้มันจะต้องมีเขาเรียกว่า look out มองไปข้างหน้า การที่จะมีวิสัยทัศน์ การที่จะเอาองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาอยู่บนเรือลำนี้แล้วก็ให้เรือลำนี้ไปในทิศทางที่มันถูกต้องนี่คือหน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ของคนรุ่นผม ท่านอธิบดีและผู้บริหารนั้นพวกเราเป็นหางเสือ ที่พามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยผ่านมามันเจออย่างนี้ จะเดินไปข้างหน้าขึ้นอยู่กับพวกเรา ใครที่บอกว่าโอ้ยคนวันนี้มันหมดยุคของคนรุ่นเก่า ก็พูดไม่ถูกนะ หรือจะบอกว่าประเทศไทยจากนี้ไปมันต้องคนรุ่นใหม่อย่างเดียวก็เจ๊งกันหมดเหมือนกัน เหมือนเรือเนี่ยแหละครับอยากให้น้องๆได้เข้าใจว่าเรือจะเดินหน้าจะไปถึงท่าได้จะเข้าสู่จุดหมายได้มันต้องมีทั้งคนที่มองไปข้างหน้าแล้วก็คนที่พาเรือลำนี้มาจนถึงจุดนี้ การที่พวกเราได้มีโอกาสไปเป็นส่วนหนึ่งของ community ที่มันนี้มีอยู่ 1,300 กว่าคนของเด็กไทยนะครับของเยาวชนไทยนั้นเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ มีความคิดริเริ่มทางด้านนี้เนี่ยเยี่ยมยอดมาก ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับ เรียกว่าได้รับการ เชิญของประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณ กี่ปีมาแล้วนะ20 กว่าปีมาแล้วนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่เกิด ตอนนั้นพรรคชาติไทยเมื่อปี 2551 นะครับวันที่ 2 ธันวานั้นเนี่ยโดนยุบพรรคไป ผมตกงานตอนนั้นเป็นตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ตกงาน แล้วอยู่ๆผ่านไปปีหนึ่งสถานทูตญี่ปุ่นก็ติดต่อผมมา บอกว่า อยากจะเชิญผมไปประเทศญี่ปุ่น อยากจะไปทำอะไรอยากจะไปดูอะไรขอให้บอกผมก็โอ้ เป็นตั๋วฟรีมาเลยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอยากจะไปเห็นอะไร เขาพาผมไปดู ผมตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะดูเรื่องท่องเที่ยวเราอยากจะดูเรื่อง กีฬา เขาพาผมไปชิราคาวะโกะ ตอนนั้นยังไม่มีคนไทยรู้จักนะครับไอ้หลังคาอย่างนี้แล้วอยู่กันยังไม่มีใครรู้จัก พาผมไปเมืองเล็กๆที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวไปทาคายาม่าซึ่งวันนี้คนไทยแห่กันไปอุตลุดไปหมดแล้ว แล้วก็พาผมไปเจอคนนั้นคนนี้เยอะแยะหมดเลยไม่เสียตังค์สักบาทขึ้นชินคันเซ็นไปเอ่ยอะไรเอ่ย ผมก็ถามเขาบอกว่า ผมไม่มีงานทำตกงานแล้วด้วยพรรคก็โดนยุบไปไม่ได้เป็นสสกว่าจะกลับมาได้ก็ต้องอีกข้าง5 ปี คุณมาเชิญผมทำไม มันได้ประโยชน์อะไร เขาบอกว่าเขาเชิญผมเนี่ย เขาไม่ได้ดูว่า วันนี้ผมเป็นอะไร เขาไม่ได้ดูว่า it doesn't even look ว่าอีก2 ปีผมจะเป็นอะไรหรืออีก3 ปีอะไรเขาบอกว่าเขาดูว่าอีก10 ปี หรือ15 ปี ผมจะเป็นอะไร แล้วมันก็จริงอย่างที่เขาบอกผ่านไป20 ปีวันนี้เมื่อ5 ปีที่แล้วผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นี่คือสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาคิด และนี่คือสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาทำมา18 ปี เรือเยาวชน อยากจะให้น้องๆได้เข้าใจถึง logic ที่ผมพูดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้จะมาอวดว่าผมก็ได้รับเชิญเหมือนกันนะแต่ผมอยากจะให้น้องๆได้เข้าใจว่านี่คือกรอบความคิดของคนญี่ปุ่น ว่าเขาไม่ได้มองแค่วันนี้ เขาไม่ได้มองแค่อีก3 ปีหรือ5 ปี เขามองว่าอีก20 ปีจากนี้ไปอีก10 กว่าปีจากนี้ไปน้องๆที่ไปขึ้นบนเรือหรือว่า 1,300 กว่าคนที่เป็นเด็กไทยที่เคยขึ้นเรือลำนี้มาแล้วจะทำประโยชน์อะไรให้กับ global community ได้บ้าง อยากให้น้องๆได้คิดว่าแต่ละสาขาที่น้องๆกำลังทำงานอยู่หรือเรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหมอไม่ว่าจะเป็นทางด้าน จะเป็นข้าราชการนักวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจเรากำลังจะ contribute อะไรให้กับโลกใบนี้ ไม่ใช่ให้กับประเทศไทยนะครับให้กับโลกใบนี้ เพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นแล้วว่ามันคำว่า boundary หรือประเทศเวลาเราบินอยู่บนเครื่องบินเรามองลงมาเนี่ย มันมองไม่เห็นนะครับว่า boundary มันอยู่ตรงไหน อาจจะยกเว้นกำแพงเมืองจีนหน่อยอันนั้นเห็นชัดจากอากาศนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้มันมองไม่เห็นแล้ว ยิ่งเวลาเกิดปัญหาภัยธรรมชาติขึ้นมาเวลาน้ำท่วมขึ้นมาทีนึงมันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นการเป็น global citizen การที่พวกเราจะไปเป็นส่วนหนึ่งของ global citizen นั้นความพร้อมของเรามีแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน ที่เวลาน้องๆไปก็คงจะต้องมี พินของประเทศไทยวันนี้เรามีเข็มพระราชทานที่มอบให้กับน้องๆทุกๆคนเรามีป้ายชื่อ ที่มีธงชาติไทยติดอยู่ การที่มีธงชาติไทยติดอยู่บนหน้าอกข้างซ้ายมือของทุกคนนั้น มันมีความหมาย มันมีน้ำหนักนะครับ เข็มที่อยู่ตรงหน้าอกของพวกเราด้านซ้ายนั้นเนี่ย มัน represent ว่าเราคือหนึ่งในตัวแทนของ คนไทยอีก 66 ล้านคนที่ไปอยู่บนเรือลำนั้น การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ การที่เราจะพูดอะไรก็แล้วแต่ การที่เราจะ interact กับคนชาติไหนประเทศใดก็แล้วแต่เวลาถ้าหากว่ามีการผิดพลาดขึ้นมาเขาไม่ได้ว่าเรา เขาไม่ได้บอกว่า น้อง กรดิษฐ์หรือเปล่าที่สะกดไงครับขออภัย กรดิษฐ์ใช่ไหมครับ โอ้ยว่าอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยครับ นครศรีธรรมราช คนประเทศอื่นเขาคงไม่รู้หรอกว่าคนนครเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับหรือว่าคนเชียงใหม่จะเป็นอย่างไรคนเขาจะรู้แค่ว่าอ๋อคนไทยเป็นอย่างนี้ เขาจะไม่รู้หรอกโอ้โหคนภาคเหนือเป็นยังไงคนภาคกลางยังไงอีสานเป็นยังไงภาคใต้เป็นยังไงเขาไม่รู้เขารู้แต่ว่าคนไทยเป็นอย่างนี้หรือ ฉะนั้นเวลา39วันที่เราจะไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับ เพื่อนๆอีก10ประเทศในอาเซียนด้วยกัน อยากจะให้ทุกคนได้ตระหนักเอาไว้ว่าทุกอย่างที่เราพูดทุกอย่างที่เราทำทุกก้าวย่างที่เราเดินนั้นเนี่ย ถามตัวเองก่อนว่านี่คือภาพพจน์ของประเทศไทยที่เราอยากให้คนอื่นเขาเห็นหรือเปล่า หรือว่านี่คือสิ่งที่เราไม่อยากจะไปโชว์ก็อย่าทำการพูดการกระทำทุกๆอย่างนี่คือสิ่งที่จะมาอวดประเทศไทยให้กับสายตาประชาคมของโลกได้เห็นหรือไม่นะครับการกระทำทั้งบนเรือนอกเรือหรือแม้แต่อยู่ด้วยกันเองในกลุ่มบางครั้งบอกว่าเราอยู่ด้วยกันเองแค่16 คนคนอื่นไม่เกี่ยวแต่ในขณะเดียวกันยังมีสายตาจากอีก10ประเทศนะครับดูว่าไอ้16 คนของคนไทยที่อยู่บนเรือเนี่ยเป็นยังไงก่อนมันจับกลุ่มกันไม่เมาส์คุยกับใครเลย นะครับบางครั้งเวลาอยู่ต่างประเทศผมเรียนต่างประเทศมา10 กว่าปี จะมีคนไทยส่วนใหญ่ต้องใช้ว่าส่วนใหญ่เป็นนักเรียนไทยจับกลุ่มแค่นักเรียนไทยอย่างเดียวเลย ประเทศอื่นกูไม่สนกูไม่คุยด้วยกูไม่รู้จักไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งฉันอยู่กับคนไทยดีกว่า ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกหรอก ไปเรียนเมืองนอกแล้วคบแต่คนไทยน่ะเสียโอกาส ฉะนั้นเวลาเราขึ้นเรือไปแล้วเนี่ยแน่นอนมันมีความรู้สึกว่า มานั่งเมาส์กันดีกว่าเนาะนะปิดประตูห้องแล้วเมาส์กันเนี่ยเราอยู่กัน16คนคุยกันก็รู้เรื่อง อย่านะครับ เรามีเวลา39วันเนี่ย ไปสร้างเพื่อนกับอีก10ประเทศให้ได้เยอะที่สุด สิ่งหนึ่งที่ผมสอนลูกผมเองเลยวันนี้ลูกผม3คนเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมบอกคนไทยอย่าเพิ่งไปรีบคบเลย เดี๋ยวกลับมาเนี่ยคุณมีเวลาอีกทั้งชีวิตในการที่จะคบกับคนไทย แต่เวลาที่จะไปคบกับฝรั่ง เวลาที่จะไปคบกับคน ประเทศอินโดมาเลสิงคโปร์ฟิลิปปินส์มาเลเซีย เรามีแค่39วันเท่านั้นเอง คำถามนี้ว่าไอ้39วันเนี่ยเราจะใช้เวลานั่งเมาส์กันเอง หรือจะไปเมาส์กับประเทศอื่น แล้วไปเรียนรู้จากประเทศอื่นแล้วเอากลับมา เพราะ16คนของเราเนี่ยเดี๋ยวกลับมาพ้น39วันมาแล้วโอ้ยนั่งเมาส์กันได้อีกตลอด นะครับเจอกันได้อีกตลอดมีอีก 1,300 กว่าคน เราอยากจะพบกับฝรั่งก่อนคนต่างชาติก่อนหรือเราจะใช้39วันนี้นั่งเมาส์กันเองเป็นโจทย์ให้น้องๆไปตีกัน ผมยังอยากโอ้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมยังอยากไปเลยสมัยผมเรียนนี่ทำไมมันไม่มีโครงการอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่เป็นโอกาสที่ดีให้กับพวกเราทุกๆคนใช้โอกาสนี้39วันผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะครับแล้วมันไม่กลับมาอีก คนเราเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ผมสอนลูกเหมือนกันพูดแล้วรู้สึกตัวเองแก่แก่นะ ผมสามารถซื้อนาฬิกาให้ลูกกี่เรือนก็ได้ลูกอยากจะได้นาฬิกาอะไรอยากจะได้อะไรพ่อซื้อให้ได้ แต่สิ่งเดียวที่พ่อซื้อให้ไม่ได้คือพ่อซื้อเวลาให้ไม่ได้ I cannot turn back the clock เข็มเวลาผม turn back กลับไม่ได้พวกเราก็เหมือนกันไม่มีใครหมุนเวลากลับไปได้ฉะนั้น39วันแต่ละวินาทีที่เข็มนาฬิกามันหมุนไปเนี่ยนะครับ คิดเอาไว้ให้ดีว่าเราจะทำอะไรบ้างผ่านแล้วผ่านเลยไม่กลับมาอีก ความทรงจำตรงนี้เราจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้อย่างไรเราเป็นตัวแทนประเทศ16คนจากประเทศไทยไปจะวางตัวกันอย่างไรจะใช้เวลา30กว่าวันนี้ให้คุ้มค่าที่สุดกับชีวิตของเราอย่างไรเพราะผมรับประกันได้ว่าจากนี้ไปพวกเราจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นเรือลำนี้อีกแล้ว ถูกไหมครับทีเดียว once in a lifetime opportunity นะครับใช้ให้คุ้ม มาแล้วมาผ่านแล้วผ่านเลยไม่มีครั้งที่สองอีกฉะนั้นเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ที่สุด หลายคนยังอิจฉาผมเองยังอิจฉาเลยแล้วมันตีขึ้นเรือไม่ได้เลยคิดดูนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนในการที่จะเป็นตัวแทนของเยาวชนประเทศไทยไปแสดงให้เขาเห็นครับว่าประเทศไทยของเรานั้นเนี่ย มีดีมากกว่าที่อีกหลายๆคนคิด เหนือกลางอีสานใต้ของเรามีเอกลักษณ์อย่างไรไปพูดให้เขาฟัง ภาคเหนือฉันดีอย่างไรอีสานฉันดีอย่างไรภาคใต้ฉันแข็งแรงอย่างไรภาคกลางฉันเป็นอย่างไรแต่นี่ทั้งหมด4ภาคนี่คือประเทศไทย A land of smile this is my country this is my home ไปทำให้คนไทยภูมิใจนะครับ39วันขอให้โชคดีทุกๆคนครับครับ
กลมเกลี้ยงค่ะ ลำดับที่ 3 นางสาวเพ็ญพิมล ตันไพโรจน์ค่ะ ลำดับที่ 4 นายฤกัสมะคามิน ภูมิธาดาเดชค่ะ ลำดับที่ 5 นายกรฤทธิ์ช่วยสกุลค่ะ ลำดับที่ 6 นางสาวณัชชาเติมสายทอง ลำดับที่ 7 นางสาวนฤมลสุภาพ ลำดับที่ 8 นางสาวกมลพันธ์ช่วยบำรุง ลำดับที่ 9 นางสาวชนิภาหงส์ธนนันท์ ลำดับที่ 10 นางสาวซากุระโกะมาสุดะ ลำดับที่ 11 นางสาวธัญมนชัยชนะชูเชิด ลำดับที่ 12 นางสาวศิรดาแจ่มศรี ลำดับที่ 13 นางสาวอรทิพาสิริเมคา ลำดับที่ 14 นางสาวอาศิสะตุดบัตร ลำดับที่ 15 นายวีรพจน์บุญโล่ง และลำดับที่ 16 นายภูรินทร์จึงธีระพานิช ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีค่ะ
ในรุ่นที่ 48 ครับ ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ และคณะผู้บริหารทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติมอบเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติ แล้วก็ให้โอวาทกับพวกเราในวันนี้นะครับ พวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่จะได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะครับ แล้วก็องค์ความรู้ในเวทีระดับภูมิภาคนี้นะครับ ทั้งในด้านของข้อมูลข่าวสารครับข้อมูลทางวิชาการ วัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นไทยเองครับ เพื่อสร้างโอกาสในการร่วมมือในอนาคต แล้วก็นำข้อมูลมาพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ ให้สมกับเป็นตัวแทนเยาวชนของประเทศไทย แล้วก็อนาคตของโลกใบนี้นะครับ And to put it very simple in English, we would like to use our Gen Z slangs for this. So our journey has been very cutesy, mindful, and very demure. And we make sure to be professional and ethical on board to make Thailand proud and to be a proper, proper global citizen. Thank you very much.
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับใครมีมือถือไหมเอ่ย เดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อนเอาข้างนี้ก่อน16 คนหมดไหมครับ
มีท่าหน่อยไหม mini heart กันนะโอเค
ผมขอรบกวนหนึ่งท่าได้ไหมครับท่านี้ฮะ
ท่าสองสามครับ ครับผม
โอเคสวัสดีครับ บางรุ่นก็ย่อได้ครับแต่ย่อ